วันนี้เราจะมาแชร์โปรโมชั่นการใช้งานบัตรนะครับในประเทศญี่ปุ่นว่าณวันนี้นะครับช่วงต้นปี 2024 บัตรไหนคุ้มวันนี้ไปชมกันครับเวลาที่คุณไปประเทศญี่ปุ่นนะครับ choice แรกๆนะครับที่ทุกคนจะมองหานะครับก็น่าจะเป็นเจ้าตัว Travel Card ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว SCB Planet หรือว่าเจ้าตัว YouTrip ตัวนี้นะครับก็ให้การ rate นะครับที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็ไม่ต้องเสียนะครับค่า FX rate นะครับ 2.5% ซึ่งหลายๆคนก็มักจะใช้นะครับ2บัตรนี้เพื่อให้ความคุ้มค่ามากที่สุดครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับในวันนี้บัตรเครดิตนะครับก็มีความคุ้มค่าไม่แพ้กันแล้วก็อาจจะมีความคุ้มค่ามากกว่าด้วยนะครับในบาง condition โดยข้อดีเนาะของการใช้นะครับพวกบัตรเติมเงินพวกเนี้ย SCB Planet YouTrip อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีนะครับลักษณะที่เป็นก็คือคุณจะได้ fix rate นะครับณวันนั้นเลยที่คุณกดซื้ออะไรพวกนี้ สามารถซื้อเก็บไว้ได้นะครับถ้าคุณใช้ rate ถูกๆแต่บางคนอาจจะไม่ได้ซื้อเก็บไว้นะครับผมมองว่าในวันนี้บัตรเครดิตที่เป็นลักษณะนะครับที่เป็นเจ้าตัว JCB ก็อาจจะมีความคุ้มค่ากว่ายังไงวันนี้เรามาชมกันครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทาง JCB นะครับไม่ว่าคุณจะมีบัตรเครดิต JCB ที่ออกในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นหน้าบัตรไหนนะครับทั้งกสิกร KTC นะครับรวมถึงเจ้าตัว CardX นะครับหรือจะเป็น AEON อะไรก็ตามเนาะซึ่งโปรโมชั่นนี้ส่วนนี้นะครับคือคุณจะได้รับ cashback นะครับ 10% สูงสุด 5,000 เยนนะครับหรือรูดได้ราวๆนะครับประมาณ 50,000 เยนนะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่านี้ถ้าใครมีบัตรเครดิต JCB นะครับ5บัตรอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานนะครับได้50เลย อย่างของผมกำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับก็สมัครนะครับเพิ่มเติมมาเป็นทั้งหมด 3 บัตรนะครับกันเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งอันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในโปรโมชั่นนะครับที่คุ้มสุดเนาะโดย limit นะครับการใช้โปรโมชั่นนี้นะครับจะอยู่ที่ 50,000 เยนนะครับหรือว่าประมาณ 12,000 บาท 13,000 บาทนะครับแล้วแต่ค่าเงินในช่วงณเวลานั้นนั่นเองครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นนะครับอื่นๆแล้วก็ปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนนะครับทางเจ้าตัว KTC หรือว่าเป็นเจ้าตัวกสิกรไทยนะครับถ้ารูดนะครับด้วยสกุลเยนเนาะก็จะได้รับแต้มนะครับคูณ 2 ไปเลย ซึ่งถ้าใครนะครับอยากจะแนะนำทำอีกบัตรหนึ่งนะครับนอกจากเจ้าตัว CardX ผมก็จะแนะนำนะครับเจ้าตัว KTC ตัวนี้ซึ่งตอนนี้มีหน้าบัตรใหม่แล้ว เพราะว่า KTC นะครับในตัวแอปมันสามารถโยกย้ายนะครับเจ้าตัวแต้มไปบัตรไหนก็ได้นะครับของเจ้าตัว KTC นั่นเองครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสะดวกมากๆ
แล้วก็ตัวของเจ้าตัวกสิกร JCB นะครับจะได้รับแต้มคูณ 2 แต่จะจำกัดนะครับสูงสุดที่ 2,000 คะแนนนะครับหรือรูปประมาณ 25,000 บาทนะครับแต่ทาง KTC จะไม่มีการจำกัดลักษณะนี้นั่นเองครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ามีโปรโมชั่นนะครับที่คุ้มมากๆของเจ้าตัว CardX นะครับก็ผมให้ดูเนาะ CardX จริงๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าตาให้ดู อันนี้เป็นเจ้าตัว SCB JCB ที่เราเคยพูดถึงนะครับกันมาพอสมควรเลยนั่นเองสำหรับเจ้าตัวบัตรใบนี้เนาะตอนนี้นะครับอ่ะโอเค เราพูดถึงแคมเปญณวันนี้กันก่อนนะครับตัวบัตร JCB CardX ตัวนี้นะครับณวันนี้คือโปรโมชั่นหน้าบัตรอ่ะมันจะเป็น cashback 3%สูงสุดนะครับในการรับ cashback ก็คือ 2,000 บาทต่อเดือนนะครับถ้าให้เทียบเป็นเงินไทยนะครับจะอยู่ประมาณ 16,000 บาทนะครับเมื่อเทียบเป็น cashback นั่นเองครับก็ถือว่ารูดนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วก็ได้ cashback นะครับปกติแล้วที่เราต้องจ่ายค่า FX rate 2.5% ใช่ไหมครับก็เหมือนเราได้กำไร 0.5% เมื่อคุณใช้เจ้าตัว Card X ตัวนี้นะครับถามว่าเฮ้ยมันจะถูกกับเจ้าตัวพวกบัตรเติมเงินไหมก็ อาจจะและก็อาจจะไม่นะครับถ้าคุณรูดนะตอนนั้นเลยด้วยความพวกนี้เป็นวีซ่า rate วีซ่ามันแพงกว่า JCB อยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งแต่ถ้าคุณซื้อนะครับเจ้าตัวเงินเยนไว้ในช่วง rate ราคาถูกๆอ่ะเจ้าตัวนี้ก็อาจจะถูกกว่านะครับนั่นเองก็ลองกันไปดูเนาะแต่สิ่งที่มันพิเศษนะครับทำให้ผมมาทำเจ้าตัวคลิปนี้เลยนะครับก็คือตอนนี้เจ้าตัว Card X มันมีโปรโมชั่นพิเศษครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นแคมเปญสำหรับลูกค้า Card X แล้วก็ SCB ครับเมื่อใช้จ่ายเป็นสกุลเงินเยนนะครับตั้งแต่ทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับเริ่มต้นที่ครบทุก 5,000 บาทนะครับก็จะได้รับเครดิตเงินคืนนะครับ120 บาทจนสูงสุดนะครับที่600 บาทนะครับหรือว่าสูงสุดที่ 20,000 บาทนั่นเองแล้วก็ถ้าใครนะครับใช้ถึงครบทุก 50,000 บาทนะครับก็จะได้รับ cashback สูงสุดนะครับอยู่ที่ 1,300 บาทสูงสุด limit นะครับอยู่ที่ 5,200 บาท หรือว่ารูดนะครับราวๆประมาณ 200,000 บาทไทยนะครับนั่นเองสำหรับบัตรเครดิตเจ้าตัว JCB ตัวนี้นั่นเองถ้าถามว่าเฮ้ย cashback มันเทียบเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเทียบอยู่ที่ประมาณ 2.4% ซึ่งค่า FX rate นะครับมัน 2.5% มันก็แทบจะกลืนกินนะครับเจ้าตัวค่า FX rate ไปแล้วนอกจากนี้เจ้าตัวแต้มนะครับถ้าคุณ การรูดผ่านบัตรเจ้าตัวเนี้ยมาได้แต้มใช่ไหม1แต้มถ้าคุณ25 บาทเท่ากับ1แต้มสมมุติว่าถ้าคุณแลกด้วย rate 1,000 แต้มนะครับเท่ากับ100 บาทอ่ะมันจะเทียบเท่านะครับกับ cashback 0.4% เหมือนคุณได้นะครับ cashback 2.8% มากกว่าค่า FX rate นะครับที่คุณจะต้องเสียไปซะอีกซึ่งถือว่าเป็นบัตรเครดิตนะครับที่ค่อนข้างจะคุ้มมากๆไม่นับรวมอีก 3% ตัวนั้นอีกด้วยนะแล้วก็ถ้าใครนะครับใช้การ์ด X นะครับในเลเวลปกตินะครับตัวนี้ก็จะมี limit สูงสุดนะครับอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับทางโครงการนั่นเองครับแต่ถ้าใครนะครับใช้เจ้าตัว Private Banking First Prime นะครับหรือ Beyond ก็จะมี limit นะครับอยู่ที่ 13,000 บาทหรือประมาณ 4-5 แสนบาทนะครับในการรูดเงินเยนนั่นเองครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากๆสำหรับเจ้าตัวบัตรเครดิตนะครับการ์ด X ตัวอื่นที่ผมมีนะครับทั้งเจ้าตัว KTC ทั้งเจ้าตัว KBank นะครับก็จะรับแต้มคูณ2นะครับแบบปกติกันไปนั่นเองครับถามว่ามีบัตรเครดิตอื่นๆที่ผมอยากจะแนะนำอีกไหมก็อาจจะไม่ได้อยากแนะนำขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าให้แนะนำเลยก็คงจะมี2บัตรนี้นะครับให้ดู บัตรใบแรกนะครับก็คือตัวนี้คือเจ้าตัว Citi Premier เนาะตัวนี้จะได้นะครับแต้มคูณ4เทียบเท่ากับ Cashback นะครับ 1.6% ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ ซึ่งถือว่าอาจจะไม่ได้ชนะนะครับเจ้าตัว FX Rate แต่ก็ถือว่าให้ rate นะครับที่ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็มีนะครับเจ้าตัว KBank Passion ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่ตรงนี้เลยตัวนี้นะครับถ้าคุณใช้ในสกุลเงินเยนคุณจะได้แต้มนะครับคูณ3อย่างไรดีเจ้าตัว Visa นะครับมันก็คิด rate นะครับเจ้าตัวเยนที่มันแพงกว่าเจ้าตัว JCB แล้วก็ Mastercard มากๆนะครับไม่เชื่อสามารถไปดูในคลิปที่ผมเคยเปรียบเทียบกันเอาไว้ได้ครับ ซึ่งถ้าถามนะครับว่าให้ใน use case จริงนะครับมันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตมี example นะครับตัวอย่างกันให้ดูเนอะว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับ เช่น คุณต้องการซื้อของมูลค่าเทียบเงินไทยนะครับ 50,000 บาท คุณจะต้องจ่ายจริงๆนะครับอยู่ที่ 51,210 บาท บวกค่าแปลงสกุลเงินนะครับ 2.5%เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับในงบ 50,000 บาท คุณก็จะได้รับนะครับ cashback 3%เป็นจำนวนเงิน 1,537.5 บาท ก็ตรงเนี้ยก็กำไรไปแล้วประมาณ 200 นะครับ มีโปรโมชั่นนะครับเจ้าตัว cashback อีกนะครับของทาง JCB ก็ลดไปอีก 10%หรือประมาณ 1,200 บาทนะครับ แล้วก็โปรเจ้าตัว Card X ที่มีโปรโมชั่นนะครับเมื่อใช้จ่ายเป็นสกุลเงินเยนเนาะตรงนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่ 1,300 บาทนั่นเองครับ เทียบถ้าคุณซื้อของมูลค่าจริง 50,000 บาท คุณนะครับจะต้องจ่ายเงินจริงนะครับเมื่อคุณใช้เจ้าตัว Card X ตัวเนี้ยแล้วก็ร่วมโปรโมชั่นทุกอย่างเนาะคุณจ่ายจริงนะครับอยู่ที่ 47,212.5 บาท ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่ามันถูกกว่ามูลค่า 50,000 นะครับ คุณจ่ายจริงนะครับถูกกว่าอยู่ที่ 5.575% กันเลยเดียวนะครับ ยอดจ่ายจริงอยู่ที่ 47,212 บาท.5 นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มค่า แล้วก็อีก use case หนึ่งนะครับ ถ้าคุณรูดเต็ม max เลย 200,000 นะครับ ก็จ่ายจริงอยู่ที่ 205,000 บาทเนาะ เพราะว่าค่าแปลงสกุลเงินอยู่ 2.5%ประมาณ 5,000 บาท ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ cashback 3%สูงสุด 2,000 บาทนะลบไปเลย 2,000 บาท เจ้าตัว แล้วก็คุณจะได้เจ้าตัวใช้จ่ายเป็นสกุลเงินเยนนะครับของโปรของ SCB รับ cashback นะครับอีก 5,200 บาทรวม ถ้าคุณซื้อ 20,000 คุณจ่ายจริงนะครับ 196,600 บาท ก็ถูกลงมาอีกนิดหนึ่งนั่นเองครับ แต่ถ้าใครจะรู้ขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำว่าลองสมัครเจ้าตัว JCB หลายๆใบนะครับ แล้วก็ลองซอยนะครับ เป็นใบละ 50,000 50,000 เยนนะครับ ก็ดูโอเคนะครับในการใช้งานนั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการแชร์โปรโมชั่นนะครับ ความสุดคุ้มว่าเฮ้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าบัตรพวกเนี้ยพวก Planet เอยเจ้าตัว YouTrip เอยนะครับมีความคุ้มค่าแต่จริงๆแล้วบัตรเครดิตนะครับก็อาจจะคุ้มค่านะครับมากกว่าการใช้เจ้าตัวพวกบัตรนะครับเติมเงินอะไรพวกนี้อีกนั่นเองครับต้องรอติดตามโปรโมชั่นนะครับต่างๆ กันให้ดีนั่นเองครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้ช่อง First-Blog ของผมด้วยส่วนนี้ First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ